เจ็บครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหม บอกก่อนถ้าบอกเจ็บครับเดี๋ยวปล่อย เจ็บไหมครับ ครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหม ครับโอ้มันไปปล่อย ไป จุ๊บก่อนนะแกจะได้ไปเป็นเจ้าภาพกบอ้าวจบจบจบไป ไป นี่นะลงน้ำจริงนะไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยในหม้อข้าวนะช่วยจากงูกัดเมื่อกี้งูกัดเละหมดเลยเจ็บครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหม ครับเอาไป เออ ไปแล้วนะน้องไปแล้วนะ ถามว่าเวลาปล่อยสัตว์ทำไมต้องโยนโยนเพื่อให้เขาตกใจเขาตกใจแล้วเขาก็ได้ว่ายน้ำไปไกลๆไง บางคนบอกโหปล่อยแล้วแกโยนแรงจังเพื่อให้เขาไปเนี่ยเขาจะได้ไปไกลๆนะโน่นเขาไปไกลแล้วน้ำดุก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 ไปนู่นละ ไป ไปเกิดลูกเกิดเต้านะ ไม่ใช่คนดีนะแต่ก็พยายามทำดีจ้ะ คืนสู่ธรรมชาติ